ให้ตัวได้นะครับ ไม่ต้องว่าทำไมมันไม่แน่นนะ เพราะว่ามันต้องให้ตัวขึ้นลงได้ นะครับ เพราะว่า
เอาเป็นน็อตหัวล็อกเลยไม่ได้เลย
มันจริงๆมันก็เป็นกึ่งหัวล็อกแหละแต่ถ้าให้ดีก็ไอ้ควงตอกเป๊กนิดนึงนิดนึงก็ดีนะครับ เพราะพวกนี้เวลาทำงานมันจะค่อยๆมันจะเลื่อนขึ้น เพราะไอ้ตัวนี้มันจะต่ำลง นะครับ เป็นตัวป้องดิน แต่ถ้าเกิดกรณี ไปเจอป่าหญ้าหนาๆเยอะหญ้าเยอะๆเราเลี่ยงไม่ได้นะครับเศษวัชพืชมันเยอะก็ถอดออกก็ได้ สองข้างเลย นะครับ ตรงนี้ พวกรื้อตอ ถ้ากรณีใช้ตัวนี้รื้อตอถอดไอ้นี้ออก นะครับ แต่ถ้าเตรียมดินจากที่เราไถไว้เงี้ยครับ พยายามปรับแปลงให้ดี ไม่ว่าจะเป็นไถผ่านเจ็ดหรืออะไรเนี่ย พยายามให้แปลงเรียบไว้ก่อน มันจะวิ่งง่าย ดึงสลักตัวบนออกให้มันให้ตัวขึ้นได้ บางจังหวะเจอดินก้อนมันก็จะขึ้นตัวทั้งคู่สองฝั่งนะครับ หรือถ้าบางที่บางตัวเนี่ย เราเขาเรียกอะไรอยากให้ power hero มันลงไปลึกๆ แล้วก็ล็อกบน
แต่บนนี่
นะครับ ใช่ครับ แล้วก็เวลาสมมุติพี่ปรับอะครับ ถ้าตั้งเครื่องมือใหม่นะ ก็ซ้ายขวาให้เท่ากัน เวลายกขึ้นให้มันอยู่ระนาบเดียวกันนะครับ แล้วก็ ขันแกนกลางเนี่ยครับ ให้ขา ripper เนี่ย ให้เล็บไปเล็บอะ มันจิกพื้นเท่ากันเสมอ
ในหน้า
ใช่ อันนี้ต้องขันเข้าไปอีก แค่นี้ครับ แต่ถ้าเราเปิด ripper ลงไว้รอบนึงแล้วไม่เท่าไหร่
ครับ
มันจะเริ่มเขาเรียกดินมันเริ่มย่อยก้อนเล็กมั่ง
ต้องลง ripper เอาพูดถึงถ้าปลูกเลยก็ได้ หมดเวลาแล้วกับแลนตัด รากฝังปุ๋ยมันเดิมตรงนี้ก็แตกเหมือนเดิม
ใช่ครับ คือจริงๆไงตัวนี้ concept คือมันจะใช้ทำงานเฉพาะแนวที่เราจะปลูก
ใช่ครับ
แต่เราไม่ต้องไปทำแล้วเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องระเบิดดันลึกทั้งแปลง เราจะระเบิดลึกแค่ตรงแถวจะระปลูก ไอ้ที่ผมบอกว่าให้ลงเปอร์ขวางอ่ะ คือเราขวางแค่ให้ดินหน้าดินมันแตก ก่อน และไอ้ตัวนี้จะไปซอย มันจะซอยอีก3ขา นะครับ